การบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่อเรื่องถามอะไรก็ได้ เดี๋ยวทบทวนการบ้านก่อนวันนี้มีการบ้านไหมฮะการบ้านไหมฮะ
คณิตครับ
คณิตศาสตร์อะไรบ้าง
ค่ะ
การบ้านคณิตศาสตร์ครับ การบ้านหน้าไหน
ทำลงในสมุดครับ
เข้าซูมเลยใช่ไหมคะครู
วันนี้ไม่ได้ใช้ซูมครับวันนี้เราไม่มีกิจกรรมอะไรเราอยู่ในมีตนี่แหละ การบ้านมีอะไรครับการบ้าน
คณิตในสมุดครับ
คณิตศาสตร์ในสมุด
ค่ะ
คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์หน้าไหน
ทำลงในสมุดค่ะ
ในสมุดครับเดี๋ยวผมส่งให้นะฮะครูครับ
ใครที่ทำการบ้านเสร็จหมดแล้ว
ผมทำเสร็จแล้วผมไม่ต้องจดใช่ไหมครับ
ใครที่ทำการบ้านเสร็จหมดแล้วนักเรียนก็เอาสมุดคัดคำศัพท์ขึ้นมา ทำต่อได้นะ
ผมคัดหมดแล้วครับ
หมดเล่มแล้วครับ
มีอะไรอีกไหมคณิตเสร็จแล้วมีอะไรอีก
อย่างเดียวฮะ
มีอย่างเดียวเหรอ โอ้ อ๋อบอกเวลา
ผมทำคณิตเสร็จแล้วผมไม่ต้องจดใช่ไหมครับ
ใครเสร็จแล้วก็ไม่ต้องเขียนก็ได้
คราวนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วครับ
ผมยังไม่เสร็จครับ
เดี๋ยวครูจะแชร์หน้าจอไว้ให้นะครับว่าโจทย์ข้อนั้นมันคืออะไร
หนูแคปไว้แล้วครับ
เรื่องของเวลาง่ายมาก มันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ ในชีวิตประจำวัน
ครูไม่ต้องสอนก็ได้มันง่ายเกินไป
ก็ดูให้เพื่อนไงเพื่อนบางคนจดไม่ทันไง ไม่ได้สอน ให้ดู ใครจดไม่ทันเขียนเลย กิจเสร็จยังกิจ
ครูเลื่อนเข้าไปด้านบนได้ไหมครับ
มีข้างบนด้วยเหรอ อ๋อมีเว้ย <laughs> เขียนเลย
โอเคครับ
เขียนข้างบนเสร็จยังเดี๋ยวครูจะเลื่อนข้างล่างดีกว่าไหมข้างล่างมันเต็มนะ
เอาข้างล่างครับครู
มี10ข้อง่ายๆบอกเวลา แล้วก็เขียนคำอ่าน อ่านว่าอะไร อุ้ยแบตหมด
โอ้โหพายุเข้าแล้วครับครูชัด
กิจเสร็จยังกิจ ขอดูหน่อยครับ เขียนเลยเขียนเลย ทำเองทำเอง ข้อไหนทำไม่ได้ถามครูนะ